โถโถโถไม่น่าเล
แม่วันดี
ย
ใส่หัวออกไปจากหน้าบ้านฉันเดี๋ยวนี้ถ้าไม่งั้นฉันจะตีด้วยไม้คานนี่นะ ธุระอะไรถึงได้มาแช่งหลานฉันแล้วพ่อสาโรจน์ไปทำอะไรให้จะไปไหม
แม่
ยายยายยายจ้ายายยายยาย
ยายเป็นบ้าไปแล้วเหรออิจฉาไอ้แช่มลูกฉันที่ไม่ต้องเรียนวิชาทหารไม่ต้องเสี่ยงตายออกรบ แต่ขณะที่พ่อสาโรจน์มีโอกาสตายสูงมากละจ๊ะ <laughs> จะบอกให้นะ ในที่สุดนะความยุติธรรมมันก็มีจริงใช่ว่าใครในโลกนี้จะมีแต่พุ่งขึ้นสูงมันต้องมีวันพุ่งลงต่ำบ้างล่ะ
นี่วันดีไอ้วันดีนี่ออกไปจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นโดนกระทืบแน่เสือกมาแช่งลูกข้าได้นะจะทอ
โอ้ยอย่าค่ะคุณนะคุณไม่เอาค่ะไม่เอา
แล้วอยู่ไม่ได้แล้วเพ่นดีกว่า
อืม